วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับดีเซล ยี่ห้อ Urogen นะครับ รุ่น LS 3-12A ตัวนี้นะครับใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องกันก่อน ตัวนี้ครับไฟ 220 โวลต์กำลังไฟที่ออกนะครับจะอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์นะครับ น้ำหนักของเครื่องอยู่ที่295 กิโลนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้นะครับ โอเค ด้านในแผงนะครับตัวนี้เป็นลูกบิดกุญแจสตาร์ทนะครับใช้กุญแจสตาร์ทแบบบิด หน้าปัดบอกโวลต์ ตัวปุ่มไว้ใส่กับ AGS นะครับ เบรกเกอร์ ปลั๊กเต้าตัวเมียนะครับ มี 2 แบบ ปลั๊ก power และปลั๊กธรรมดา ปลั๊กต่อสาย ground นะครับแล้วก็ขั้วต่อไฟ 220 นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ฝาปิดก็จะปิดแบบมิดชิด เดี๋ยวเรา ตัวนี้มีแบบมีเป็นล้อล่างนะครับสามารถเข็นไปมาได้ เดี๋ยวผม ให้ดู ด้านในนี้นะครับ ข้างในนะครับจะเป็นตู้แบบเปิดฝาออกมาได้นะครับ นี่คือท่อไอเสีย นี่คือท่อไอเสียนะครับ โอเค ช่องนี้คือช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องตรงนี้ แล้วตัวนี้คือตัว วัดน้ำมันเครื่องนะครับดูน้ำมันเครื่องว่า หมดอายุหรือยังเป็นสีดำหรือเปล่า โอเค นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู อีกฝั่งหนึ่ง ด้านหน้า โอเค น้ำมันเชื้อเพลิงครับจะเติมตรงนี้นะครับเติมน้ำมันดีเซลได้เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มแยกน้ำมันนะครับเวลาเราใช้งานครั้งแรกเราก็ย้ำแยกลงไปนะครับ กด เพื่อย้ำน้ำมันขึ้นมานะครับตอนใช้งาน นะตัวนี้คือ มาตรบอกน้ำมันเชื้อเพลิงที่เหลืออยู่นะครับ
มีช่องถ่ายน้ำมันเครื่อง
แล้วก็ช่องถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปุ่มตรงนี้ออกมาจะเป็นช่องถ่ายน้ำมันเครื่อง โอเคตัวนี้เป็นแบบตู้เก็บเสียง เดี๋ยวผมจะมาลองติดสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยบิดอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะเสียบเข้ากับตู้เชื่อมนะครับ เดี๋ยวปิด เวลาเราเลิกใช้งานครับเราก็ ปิด เลิกนะครับ สตาร์ทด้วยกุญแจสตาร์ทปิด เครื่องก็หยุดแล้วนะครับใช้งานง่ายๆเลยกับเครื่องปั่นไฟ Urogen โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับขอบคุณครับ